สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวง EP ที่ 9 ของคุณแล้วนะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตในราศีสิงห์ก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้ความรักเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ ขอไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ มีไพ่ The Fool เนาะใครสักคนมีความรู้สึกว่า อยากจะปลดปล่อย อยากจะเป็นอิสระ อยากจะ เหมือนใครบางคนมีความรู้สึกอยากจะ release อะไรไปจากชีวิตสักอย่างหนึ่งอะพลังงานของ The Fool นะเป็นไพ่ของบางทีอะไรก็อาจจะเหมือนการยกโทษให้แล้ว settle กันใหม่ หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า The Fool ในที่นี้จะหมายถึงอะไรสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอไพ่ให้ความคิดความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต่อคนคนนั้นหน่อยค่ะ ขอไพ่5ใบ ไพ่7ไม้เท้าค่ะ Temperance นะคะ The Magician นะคะ The Moon ค่ะ สองไม้เท้านะคะ ใต้สำรับมีไพ่หนึ่งดาบนะ ขอไพ่ให้คนคนนั้นของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยค่ะ คนคนนั้นของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์รู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ขอไพ่5ใบ มีไพ่5ดาบนะคะ Judgment ค่ะ The Chariot นะคะ Nine of Swords แล้วก็ไพ่ The Devil ค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์เลื่อนไพ่แป๊บหนึ่งนะ โอเค ใต้สำรับมีไพ่5ถ้วยด้วย โอ้ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยหรือสลับกันก็ได้ อย่าได้คิดว่าการอ่านหน้าไพ่แบบทั่วไปเนี่ยจะไปตรงกับของเราทุกคนเนาะ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ อย่ามั่นใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว อันนี้ไม่ได้ขายของพูดจริง จะบอกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ พี่เมย์มีความรู้สึกว่าบนความสัมพันธ์ตอนนี้ตัวคุณเองไม่สามารถที่จะ ปล่อย ความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปในลักษณะนี้ต่อไปได้อีกแล้ว เพราะตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า มันมีพลังงานแย่ๆให้กันอยู่ตรงนั้น จนคุณมีความรู้สึกอยากจะเป็นอิสระ คุณค่อนข้างที่อยากจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ลุกขึ้นมาจัดการสภาวะอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเค ที่มันเป็นตัวที่ฉุดรั้ง ความสุขในชีวิตคุณ คุณมีความวิตกกังวลสูงมากๆเลย จนคุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว อยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องลุกขึ้นมา protect ตัวเอง มีไพ่หนึ่งดาบ คุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง บนความสัมพันธ์นี้เพื่อเป็นการ จบมันอะเพื่อให้มันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ ในขณะที่ไพ่ฝั่งเขาค่ะ ตัวเขาเองก็เป็นภาวะเครียดเหมือนกัน ทั้งคุณและเขามีสภาวะของ ความรู้สึกที่มันไม่ดีต่อกันมากๆเลย จนมีความรู้สึกว่า ปล่อยกันไปดีกว่าไหม อะไรประมาณนี้ มันมีไพ่ห้าดาบ มันหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า มันหลีกเลี่ยงการแก้ปัญหา มันมีภาวะของคนที่อยากจะรีลีสออกไปจากกัน เพราะว่า มันเหนื่อย บางคนเจอภาวะ ของการมีคู่แข่งด้วยนะคะ ไพ่เดอะชาริออตบางคนมี แน่นอนพี่เมย์มองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ของบางคนที่อาจจะไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่มันมีภาวะรอกันอยู่ตรงนั้น มีระยะทางมาเป็นตัวแปรที่สำคัญด้วย เพราะว่า มันขึ้นมาทั้งไพ่สองไม้เท้าและไพ่เดอะชาริออตบางคนคุยชาวต่างชาติ บางคนคุยกับ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนอะไรเงี้ยบางคนคุยกับชาวราศีธนู ราศีกรกฎราศีมังกรหรือราศีอะไรก็ได้นั่นแหละซึ่งไพ่ฝั่งคุณใต้สำรับมันได้หนึ่งดาบใช่ไหมในขณะที่ไพ่ฝั่งเขาว่ามันเป็นไพ่ห้าถ้วยเหมือนกัน มีความรู้สึกเสียดายรู้สึกเศร้ารู้สึก อะไรที่มองย้อนไปข้างหลังแล้วมันเรียกสภาวะนั้นกลับมาไม่ได้ทั้งคุณและเขาจิตป่วนทั้งคู่คุณก็วิตกกังวลเขาก็นอนไม่หลับ ซบเซาหดหู่ดูหน้าไพ่คุณก็รู้ เนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ได้หน้าไพ่เนี้ยจะเป็นยังไงใครที่ความรักดีอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าได้คิดว่ามันจะแย่ไปตามหน้าไพ่พี่เมย์นะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกัน อันเนี้ยก็เฉพาะคนที่ช่วงที่ความรักเขาเป็นแบบนี้นะ อย่าคิดว่ามันจะไป apply ใช้ได้กับทุกคนมันไม่ขนาดนั้นเนาะอย่างที่บอกเนาะการอ่านแบบทั่วไป ขอไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนคนนั้นเป็นยังไงคะขอไพ่5ใบ มีไพ่ The World นะ The Sun ค่ะ The Magician The Devil แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า เดี๋ยวพี่จะเปิดไพ่เพิ่มให้นะ ขอไพ่ให้ The Devil หน่อยค่ะ ไพ่หนึ่งใบให้ The Devil จะบอกว่าที่เปิดไพ่เพิ่มเนี่ยเพราะไพ่ไม่ค่อยออก สับแล้วมันติดติด แปลกๆขอไพ่ให้ The Devil หน่อยค่ะ The Devil หมายถึงอะไรคะขอไพ่หนึ่งใบ เป็น The Devil เพราะเป็น Chariot มีภาวะการแข่งขันมีเรื่องราวของคนที่ หยิ่งในศักดิ์ศรีทั้งคู่นะพี่มองว่ามีอีโก้สูงทั้งคู่เลยอะ ต่างที่จะพยายามเอาชนะ คิด คือคุณสองคนเล่นคล้ายๆสงครามประสาทอะมีไพ่ The Magician ขึ้นมา The World The Sun ต้องการการเอาชนะนะ ซึ่งมันสร้างความรักความรู้สึกที่ไม่ดีให้แตกกันจนไปนอนแล้วตัวคุณเองอยากจะ release มันออกไปอะ The Fool ขอไพ่ให้7ไม้เท้าเพิ่มเติมค่ะ ขอไพ่1ใบให้7ไม้เท้าหน่อย มีไพ่ King of Cups อะ ใต้สำรับมีไพ่ Empress ด้วยอะ ที่จริงคุณสองคนน่ะรักกันนะ พี่เมย์มองว่าอย่างนั้นนะ คือคุณนึกออกไหม อารมณ์ประมาณว่ามันมีภาวะการประชดประชันกันแต่จริงๆคุณทิ้งกันไม่ได้หรอกคุณก็รู้ว่าคนนี้คือคนที่แมทช์กับคุณมากที่สุดอะ แต่เพราะว่า คุณรักที่จะประชดกันมากกว่า คุณรักที่จะ เลี้ยงกันไว้ด้วยภาวะการทำร้ายจิตใจกัน เป็นลักษณะแบบนั้นบางคน ถ้า The Devil เอาแบบแย่ๆนะ คือภาวะการทำลายร่างกาย แต่พี่เมย์มองว่าบางเคสก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่า มันจะเป็นสภาวะที่ดำเนินกันต่อไปแบบนี้แหละ บางคนก็อยากจะปลดปล่อย อยากจะเป็นอิสระ หรือ The Fool ในที่นั้นอาจจะหมายถึงการให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เป็นไปได้ เพราะว่ามี The World ขึ้นมาด้วยอะ The World The Sun มันเป็นความทุกข์ที่มันมีความสุขปนอยู่ในนั้นคืออะไร ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ ตั้งสติกันหน่อยนะ บนความรักความสัมพันธ์นี้คุณจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ไปได้อย่างไรต่อไป เอาจริง ไม่นั่งอยู่ตรงนั้นก็พูดลำบากเนาะ เพราะคุณยังเลือกกันอยู่เลยอะ The Empress คิดว่าไอ้คนที่ทำให้มันทุกข์อยู่ทุกวันนี้แหละ คือคนเดียวกันกับที่ให้ความสุขกับเรา พี่มองว่าเป็นอย่างนั้น มี The Empress แล้วก็พยายามที่จะปกป้องคิงถือถ้วยขึ้นมาด้วยว่าคนนี้แมทมากที่สุด คนนี้เป็นคนที่รักเรามากที่สุด ถึงแม้มันจะมีความต่างก็ตาม ทุลักทุเลแค่ไหนก็ตาม สร้าง สภาวะเสียอกเสียใจ ในความรักนี้ก็ตาม แต่คุณยังมองว่าก็เป็นคนคนเดียวกันนี่แหละ คนที่สร้างความสุขให้เรา คนที่สร้างรอยน้ำตากับคนที่สร้างรอยยิ้มคือคนคนเดียวกัน พี่มองว่าแบบนั้นนะสำหรับตัวคุณนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เดี๋ยวมาดู ไพ่อยากจะแนะนำอะไร นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้ความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ขอไพ่5ใบ ไพ่7ดาบ แนะนำยังไงทำไมเป็นไพ่7ดาบ Temperance King ถือเหรียญ The Lovers แล้วก็ไพ่ The Magician นะ ใต้สำรับได้ไพ่ High Fans ค่ะ จะบอกว่า ไพ่อยากจะแนะนำว่าบนความรักความสัมพันธ์นะบางที เราต้องใส่ความจริงใจให้กันและกันบ้าง เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆ จับต้องได้ เป็นอะไรที่มันไม่ต้องหวือหวาก็ได้คุณสามารถมีความสุขได้กับอะไรที่มันเป็นเรื่องง่ายๆเลยอะ มีไพ่ High Fans ขึ้นมา ให้เตือนสติคุณ ว่าบนความรักความสัมพันธ์มันสามารถพูดกันด้วยถ้อยคำดีๆได้ค่ะ เราไม่ต้อง challenge กันตลอดเวลาก็ได้ในเรื่องของความรักอะ บางทีคนเราอาจจะต้องการอะไรที่ง่ายๆ อะไรที่ เป็นความสุขเรียบๆพื้นๆอะไรเงี้ย ใครจะมานั่ง challenge กันตลอดเวลา ใครจะมานั่งหาเรื่องแบบ ทะเลาะเบาะแว้งประชดประชันให้เดาใจกันตลอดเวลาไม่ดีหรอกค่ะ เหนื่อยเปล่าๆ พี่เมย์มองว่าอย่างนั้นเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสได้เจอคนคนนั้นแล้ว คนที่คุณคาดแล้ว ต่างคนต่างมองกันแล้วเป็นคนที่ใช่อ่ะ ใช้เวลาที่เหลือหลังจากนี้เพื่อหาความสุข หาภาพความทรงจำดีๆให้กันและกันดีกว่านะคะ อย่ามัวแต่นั่งประชดแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเนาะ ดีกว่านะ โอเค จบไปแล้วจากกับความ รักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่เมย์อ่านหมดแหละ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาพี่ลงคลิปก็จะได้ดูก่อนใครเนาะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ ดูดวงส่วนตัวนะ กดตรงลูกศรสามเหลี่ยมค่ะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะ แอดไลน์มาเดี๋ยวพี่ดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ